I want ecstasy.
เอาละครับวันนี้อยู่กับผม Film TV GAMER วันนี้ผมจะมาโปรโมท channel ให้คุณ YT Pepegamer นะครับไม่รู้ว่าถูกเปล่าถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผม เป็นช่องที่เกี่ยวกับ รับโปรโมทแล้วก็รับทำ skin 4D ฟรีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับ Windows Minecraft นะครับผม นี่ครับ แล้วก็เกี่ยวกับนี่ก็อ่านเอาเองครับ ครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่มาโปรโมทให้ เขานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
爆発しそう。生まれ変わる今を脱ぎ捨てて Precious time Glory days 一度だけの。